รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย
Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race your ultimate ambition.
บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน วันนี้เรามากันที่เรื่องของหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิดกันค่ะ วันนี้ทางกอรมนภาค1มีการสานต่อโครงการนี้ที่จังหวัดภาคกลาง โครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด โดยมีท่านพลโทสุขสันต์หนองบัวล่าง ท่านแม่ทัพภาคที่1เป็นประธานในการประชุมโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด มีเจ้าหน้าที่ของทางกอรมนภาคที่1และกอรมนจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง มาร่วมรับฟังแนวทางโครงการหมู่บ้านสีฟ้า และก็ตัวอย่างความสำเร็จของโครงการหมู่บ้านสีฟ้าในภูมิภาคอื่นๆ เพื่อจะได้นำร่องสำหรับการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง โดยมีคุณรัตนจันทร์ศรีสำริดคณะทำงาน คณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภานำตัวอย่างในการดำเนินการหมู่บ้านสีฟ้าในแต่ละพื้นที่ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติอยู่ในที่แห่งนี้
เกี่ยวด้านความมั่นคงในพื้นที่ภาคกลาง 26 จังหวัดเนี่ยนะครับเพราะผมถือว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ผมจึงได้รับทราบว่ามีโครงการนี้อยู่ ก็เลยจะขับเคลื่อนในฐานะเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่ง ในการที่จะทำให้ เกิดพื้นที่ปลอดภัยหรือพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดน้อย หรือแทบไม่มีเลยก็ว่าได้ถ้าทุกคนมีความรู้ทุกคนร่วมมือร่วมใจประชาชนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจ เราก็สร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในพื้นที่เล็กๆและซึ่งผมคิดว่าถ้าเราทำได้ดี ก็จะขยายไปสู่ตำบลอำเภอหรือจังหวัด ซึ่งก็จะทำให้พี่น้องประชาชน สาขาอาชีพต่างๆเนี่ยกลับมาประกอบอาชีพได้ มันก็จะการแบ่งเบาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับอยู่ในขณะนี้ครับ
โครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิดเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน ท่านพลโทสุขสันต์ หนองบัวล่าง ท่านแม่ทัพภาคที่ 1 ได้นำร่องให้ และก็กำกับดูแล แต่ในที่สุดแล้วโครงการนี้จะประสบความสำเร็จในหมู่บ้านใดๆก็ตามที่จะเป็นสีฟ้าจริงๆ ทุกภาคส่วนต้องร่วมกัน ทั้งชุมชนหมู่บ้าน มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้าน มีอสม.แล้วก็มีระบบการติดตามผู้เดินทางเข้าหมู่บ้านชุมชน ตามมาตรการในการดำเนินการ DMS TTA และให้ประชาชนสวมหน้ากาก มีระบบการคัดกรองบุคคลเข้าออกหมู่บ้าน และมีมาตรการ มีเงื่อนไขระบบของหมู่บ้านอย่างเข้มงวด และถูกต้องตามกฎ จึงจะเข้าไปในโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิดได้ และในครั้งนี้ยังได้ทหารมาช่วยขับเคลื่อนดูแล มาเป็นหลักให้กับชุมชนและหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ
ทำดีมีคนรู้
ทำดีมีคนรู้ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ครบรอบปีที่ 79 ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ได้มีการจัดให้มีพิธีวางพวงมาลา คารวะอนุสาวรีย์สามบูรพาจารย์ ณ อนุสาวรีย์สามบูรพาจารย์ บริเวณหน้าสถาบันเกษตราธิการ ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณูปการของสามบูรพาจารย์ คือหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ พระช่วงเกษตรศิลปการ และหลวงอิงคศรีกสิการ บูรพาจารย์ผู้ริเริ่มและบุกเบิกวางรากฐานการเกษตร และการพัฒนาสถาบันการศึกษาด้านการเกษตรของประเทศไทย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีดร.จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานในพิธี และกล่าวประกาศสดุดีสามบูรพาจารย์ จากนั้นคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะครอบครัวของสามบูรพาจารย์ ชมรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาวุโส มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ สำนักสถาบัน กองวิทยาเขต นิสิตเก่ารุ่นต่างๆ นิสิตปัจจุบัน หน่วยงาน สมาคม ต่างเข้าร่วมวางพวงมาลาตามลำดับ
ตรงทุกปีในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ก็จะวัน สถาปนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปีนี้ครบรอบ 79 ปี ก็จะเตรียมการสำหรับ 80 ปีในปีหน้า ใน 79 ปีปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดเอง เราก็มีตั้งแต่เช้าก็มีพิธีการที่จะ วางพวงมาลาซึ่งมีทั้ง2ระบบคือไฮบริดคือทั้งออนไลน์ด้วยแล้วก็ onsite ซึ่ง onsite ก็ลดจำนวนลงเอาเฉพาะ คนภายในบุคคลภายในส่วนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็จะเชิญชวนมาออนไลน์แล้วก็คนทั่วๆไปก็สามารถออนไลน์ได้ทั้งนั้นมีทั้งสองระบบเพราะฉะนั้นจำนวนคนก็ไม่หนาแน่นนักนะครับในปีนี้
วันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ก็จะเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งกับพวกเราชาวเกษตรค่ะ เนื่องจากเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ซึ่งในปีนี้ก็เป็นวันครบรอบ 79 ปี ตั้งแต่วันแรกตั้งสถาปนาครั้งแรกนะคะ กิจกรรมเช้านี้ก็คือการคารวะสามบูรพาจารย์นะคะ เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ที่มี คุณูปการนะคะ แล้วก็มีบุญคุณกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างใหญ่หลวง พวกเรานิสิตเก่าเกษตรทุกรุ่นและคณะก็จะมาร่วมกันคารวะสามบูรพาจารย์ในเช้าวันนี้ค่ะ ในส่วนช่วงบ่ายนะคะของสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เราก็จะมีจัดกิจกรรมประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้ สมาคมเนี่ยได้มาแถลงการทำงานในปีที่ผ่านมานะคะ นอกจากนั้นก็จะได้มีพิธีมอบรางวัลนิสิตเก่าดีเด่น ประจำปี 2565 นะคะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานิสิตเก่าเกษตรเนี่ยค่ะที่ได้เชิดชูนิสิตที่ทำคุณประโยชน์ แล้วก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมนะคะ
สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบโล่นิสิตเก่าดีเด่นประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน โดยมีคุณโสภาวรรณ มงคลธรรมากุล นายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในงานได้รับเกียรติจากพณท่านองคมนตรี ดร.จรัญธาดา กรรณสูต เป็นประธานในพิธี และเป็นผู้มอบโล่รางวัล ซึ่งในปีนี้มีนิสิตเก่าดีเด่นทั้งสิ้น 21 คน จาก 7 ประเภท อาทิ ประเภทนักบริหารภาครัฐและราชการ พลโทสุพัชชัย เมฆสุวรรณดิต นิสิตเก่ามก.รุ่นที่ 40 นายสำเริงแสงผู้วงนิสิตเก่ามก.รุ่นที่ 40 ประเภทนักบริหารภาครัฐวิสาหกิจ นายพลศรีสุวิสิทธิ์อาสา นิสิตเก่ามก.รุ่นที่ 39 นายสุภชัยเอกอุ่น นิสิตเก่ามก.ปริญญาโท ประเภทนักบริหารภาคเอกชน นางสาวพิมลรัตน์ รีพัฒนาวิจิตรกุล นิสิตเก่ามก.รุ่นที่ 54 นายชูเกียรติ ดุลยโกเมศ นิสิตเก่ามก.ปริญญาโท และประเภทผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคม นายบำรุงบุญปัญญา นิสิตเก่ามก.รุ่นที่ 23 ในช่วงท้ายประธานในพิธีกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ และให้นำความภาคภูมิใจในรางวัลที่ได้รับในวันนี้ ไปพัฒนาและต่อยอดการทำความดีสืบไปค่ะ
สมัยที่เราเรียนอยู่ที่มหาลัยเกษตรก็ได้รับ การอบรมแล้วก็วัฒนธรรมที่ดีของมหาลัยเกษตร ทำให้สามารถไปปฏิบัติงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็คิดว่า เมื่อได้รับรางวัลแล้วก็จะพยายามรักษาคุณงามความดี แล้วก็จะปฏิบัติ หน้าที่เพื่อประเทศชาติ ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้นะครับ ก็ถือเป็นการฟูมฟักนะฮะฟูมฟัก จากมหาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งผมก็เป็นฟันเฟืองหนึ่งที่เป็นนิสิตเก่าของที่นี่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งในการออกไปประกอบอาชีพกับหน่วยงานในการทำภาระหน้าที่ของหน่วยงานเนี่ยให้มีความตามภาระหน้าที่อย่างดีที่สุด
มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ นิสิตเก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ยังที่จะมุ่งมั่นต่อไปนะคะ เพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับน้องๆนักศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรศาสตร์หรือทุกๆที่เลยค่ะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ดิฉันมั่นใจว่าจะช่วยกันยกระดับประเทศชาตินะคะ ในเรื่องของการศึกษาได้อย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ
มาวันนี้ก็ภูมิใจหลายอย่าง นะอันที่หนึ่งก็คือเกียรติยศที่ได้รับ จากสมาคมศิษย์เก่า ก็ถือว่าปลุกชีวิตให้เกิดขึ้นใหม่ ก็ขอขอบพระคุณที่ มีผู้พยายามจัดโอกาสให้ได้มาพบ กันในวันนี้ ขอบพระคุณครับ
มาต่อกันที่การประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 ที่สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 แถลงผลการดำเนินงานประจำปี 2564 โดยมีคุณโสภาวรรณ มงคลธรรมากุล นายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในการประชุม กล่าวเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 จัดขึ้นเมื่อวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน โดยมีวาระดังนี้ วาระที่ 1 เรื่อง ประธานแจ้งให้ทราบ วาระที่ 2 พิจารณารับรองรายงานการประชุม วาระที่ 3 แถลงผลการดำเนินงานประจำปี 2564 ที่ผ่านมา วาระที่ 4 รายงานบัญชีรายรับรายจ่ายที่ผ่านมา วาระที่ 5 พิจารณารับรองงบดุลประจำปี 2564 วาระที่ 6 พิจารณาแต่งตั้งผู้ตรวจบัญชีประจำปี 2565 วาระที่ 7 เลือกคณะกรรมการเลือกตั้งสำหรับการเลือกตั้งนายก สมก.วาระประจำปี 2566 ในช่วงท้ายของการประชุมได้มีการให้ผู้เข้าร่วมประชุมซักถามและตอบข้อสงสัยในหัวข้อการประชุมต่างๆที่ผ่านมาค่ะ มูลนิธิต้นบุญจัดงานประกาศเกียรติคุณประจำปี 2565 เข้าใจเข้าถึงพัฒนา หลักการทรงงานตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 สู่วิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal ก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด -19 แบบยั่งยืน ณ ศูนย์ประชุมพุทธวิชชาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร โดยมีนายวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ ตัวแทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย มามอบรางวัลเกียรติคุณสาขาผู้นำองค์กรดีเด่น ให้กับนายภัทรเดชหลักทรัพย์ นายกเทศมนตรีตำบลช่องแค จากผลงานสร้างศูนย์พักคอยได้รวดเร็วได้มาตรฐาน เป็นแบบอย่างที่ดีตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย นายดำรงประภาสวัสดิ์สมาชิกและรองประธานสภาเทศบาลตำบลช่องแค ได้รับรางวัลสาขานักปกครองดีเด่น ผลงานอุทิศตัวเพื่อประชาชน และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม และนายวัชระศรีสุข ได้รับรางวัลเกียรติคุณ สาขาพลเมืองจิตอาสาดีเด่น ผลงานอุทิศตน ทำงานด้านกู้ชีพ กู้ภัย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาอย่างยาวนาน ส่วนรางวัลของคนวงการบันเทิง รางวัลศิลปินมหาชนดีเด่นได้แก่ นักร้องนักแต่งเพลง ดำเดือนเพ็ญ เบื้องหลังยังเป็นศิลปินจิตอาสา ทำงานเพื่อสังคมตลอดมา และน้องสตาร์วิรสุดาจงจอหอ รางวัลศิลปินมหาชนดีเด่น ผลงานนักแสดงคิวบู๊ พ่วงดีกรีบัณฑิตเกียรตินิยม มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่ยังเด็ก ปิดท้ายด้วยความร้อนแรงของเจ้าของฉายาสาวน้อยร้อยช่าง น้องอลิส ธนัสลักษณ์ฮัสสัน แห่งเวทีโกลเด้นซอง ได้รับรางวัลเกียรติคุณสาขาเยาวชนจิตอาสาดีเด่น จากผลงานที่ได้รับแต่งตั้ง เป็นทูตส่งเสริมพระพุทธศาสนา จากกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ครับก่อนอื่นก็ขอกราบขอบคุณมูลนิธิต้นบุญนะครับ ที่ได้มอบรางวัลผู้นำองค์กรดีเด่นให้กับผมนายภัทรเดชหลักทรัพย์ เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลช่องแคนะครับ สำหรับสิ่งที่ได้รับการพิจารณาแล้วก็ได้รางวัลครั้งนี้ก็คงจะเป็นศูนย์พักคอยที่ได้สร้างขึ้นที่ตำบลเทศบาลช่องแค ที่เป็นลักษณะน่าจะเป็นที่เดียวในประเทศที่สร้างเองและมีความมั่นคงถาวรแข็งแรง และเป็นโครงสร้างที่ สามารถใช้การยั่งยืนได้
ขอขอบพระคุณไปยัง พี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้เมตตาให้รางวัลมาในณที่นี้ มีโอกาสจะได้เข้าไปร่วมบุญทำกันในสิ่งที่มอบให้กับสังคมตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
เปิดโลกการศึกษา สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน เปิดโลกการศึกษาในครั้งนี้เราอยู่กันที่การบรรยายเกี่ยวกับหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ 14 หรือมศ14 ณ อาคารทรงกลม โรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เขตหลักสี่กรุงเทพค่ะโดยก่อนการรับฟังบรรยายทุกครั้ง ทางหลักสูตรได้น้อมรับมาตรการของทางรัฐบาลอย่างเคร่งครัด ในการตรวจ ATK แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน โดยมีพลเอกดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตร การบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง พบปะนักศึกษาหลักสูตรมศ14ต่อจากนั้นเป็นการบรรยายของพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตา ประธานกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในหัวข้อบรรยาย การพัฒนาศักยภาพด้านการป้องกันประเทศ ให้ข้อมูลความรู้ต่างๆ ทางด้านความมั่นคง การจัดการในระบบต่างๆ ทางการทหารที่ผ่านมา และอธิบายให้เห็นความแตกต่างของการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด ต่อด้วยดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน อุปนายกและเลขาธิการสมาคมส่งเสริมการลงทุนการค้าไทยจีน ในหัวข้อบรรยายพิเศษ คอร์ดเกรดมังกรในยุคหลังโควิด -19 ให้กับนักศึกษามศ14 ได้รับรู้ข้อมูลความเป็นมาของประเทศมหาอำนาจในระบบต่างๆ เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการวางแผนการปรับตัวในสถานการณ์ปัจจุบัน ในการประกอบธุรกิจและร่วมกันพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
ก็ที่ได้มาฟังบรรยายทุกครั้งนะครับ รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าวิทยากรแต่ละท่านนะครับ ให้ความรู้ที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ในการเอาไปพัฒนาประเทศชาติ พัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาสังคมรอบข้างนะครับ ก็ได้พบพี่ๆเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะครับ ก็คือทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ ก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ในการพัฒนาช่วยกันพัฒนาตัวเอง พัฒนาคนรอบข้าง แล้วก็พัฒนาชาติให้ดีขึ้นนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสนี้ครับผม
อีกหนึ่งภาระสำคัญเลยคือประธานด้านการสื่อสารการสร้างองค์พระ ซึ่งจะมีในวันที่ 3 มีนาคมเนี่ยจะเททองหล่อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะได้มีการสื่อสารออกไปเรื่อยๆ ว่าจะมีกิจกรรมให้คนภายนอก หรือว่าคนที่เคยเรียนหลักสูตรนี้มาแล้ว หรือว่าคนที่รู้จักกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ได้เข้ามามีส่วนร่วม เพราะว่านี่เป็นครั้งสำคัญของหลักสูตรมศเลยนะครับ ความมั่นคงระดับสูงนะครับว่าเรารวมกันตั้งแต่รุ่น 1 ถึงรุ่น 14 แล้วก็ได้สร้างสิ่งสำคัญนี้ไปพร้อมกัน ทั้งหมดทั้งมวลก็ถวายเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราเองนะครับ
ทำดีมีคนรู้ วันนี้เรามาร่วมงานบุญกับทางบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน คุณธนากร เจนวิทยาโรจน์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน ร่วมกับพระกิติทัตโต หลวงพ่อต่อ กลุ่มธรรมจักรบุญวัฒนา นายปิติพัฒน์ ทรัพย์เชากูล ปลัดอาวุโส อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ร่วมพิธีถวายพระพุทธธรรมจักรองค์ที่ 117 และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดหนองว่า ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 โดยมีหลวงปู่บุตรดา ปัญญาธโร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และยังได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีสงฆ์ บรรจุแผ่นทองลงที่ฐานพระพุทธธรรมจักร ต่อด้วยพิธีอธิษฐาน คล้องพวงมาลัยองค์พระพุทธธรรมจักร และอัญเชิญขึ้นประดิษฐาน บนแท่นฐานพระ พร้อมอัญเชิญพระปัญจวัคคีย์ขึ้นประดิษฐานบนแท่นฐานด้านหน้าพระพุทธธรรมจักร จากนั้นเป็นพิธีแห่พระบรมสารีริกธาตุรอบพระอุโบสถ3รอบเพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อด้วยพิธีรวมและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุยังพระเกศโมลีบนเศียรองค์พระ โดยพระกิติทัตโต หลวงพ่อต่อ และคุณธนากรเจนวิทยาโรจน์ตัวแทนประธานฝ่ายฆราวาสถือว่าเป็นงานบุญที่เป็นกุศลครั้งใหญ่ ทางรายการ Hotline Thailand ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ก็หวังเป็นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพระพุทธธรรมจักรนี้รวมทั้งพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานที่วัดหนองว่าครั้งนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธศาสนาทั้งประเทศไทยรวมถึงชาวพี่น้องประชาชน ชาวบ้านหนองว่า ชาวตำบลนนหมะเคง ชาวอำเภอวัฒนานคร ชาวจังหวัดสระแก้ว รวมทั้งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับ ได้กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมหามงคลนี้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานชีวิต แล้วก็มีความสุขความมั่นคงตลอดไปครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมาก ๆ ค่ะ ที่ได้ สร้างพระพุทธธรรมจักรในการถวายวัดที่วัดหนองว่าในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากพี่น้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดสระแก้วนะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ เรามีพระพุทธธรรมจักรนะคะ มาประดิษฐานที่วัดหนองว่าของเรานะคะ อยากให้ทุกท่านได้มาร่วมบุญได้มาร่วมบูชากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับทุกๆท่านค่ะ
เพื่อให้ชุมชนได้มาทำกิจกรรมในวัดในการวิปัสสนาในการเวียนเทียนบวกกับสถานที่วัดที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็ทางดร.ก็มีนโยบายเนี่ยที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย เนื่องจากที่นี่ใกล้กับ เขมรนะคะ จากที่นี่ไปเขมรก็ไม่ไกลจะได้มีโอกาสเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะให้ชาวต่างชาติได้มาเที่ยวนะที่วัดหนองว่าแห่งนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้เป็นศูนย์รวมพระพุทธศาสนา แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานนี้นะคะ งานนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากชุมชนจากทุกๆภาคทั้งหน่วยราชการทั้งบริษัททั้ง ทางฝ่ายพระอาจารย์ต่อก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ต่อที่เป็นผู้นำบุญอันนี้มาให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
Sport Hotline สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน Sport Hotline วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมวุฒิสภา โดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา กับการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร ในกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคล ในวงการรัฐสภาและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อปลูกจิตสำนึกรักเมืองไทย ระหว่างทีมสวรักเมืองไทยกับทีมอัยการอาวุโส นำโดยนายพีรศักดิ์พอจิตสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมการ และในการนี้ได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และนายวิรุณ ฉันทนะนันท์ อธิบดีอัยการสำนักงานคดีเศรษฐกิจและทรัพยากรธรรมชาติ ดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน สมาชิกวุฒิสภา นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ สมาชิกวุฒิสภา นายกิติศักดิ์ รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพาณิชย์ภักดี สมาชิกวุฒิสภาคณะสว พร้อมด้วยดร.สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ คณะกรรมการ รวมทั้งอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย อาทิ เดอะตุ๊ก นาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อน ดร.โสภิต พาโนมัย รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม และอดีตนักฟุตบอลทีมชาติ นักเรียนไทยที่มีใจรักในการกีฬา จัดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ณ สนามศุภชลาศัยเขตปทุมวันกรุงเทพค่ะ
ครับวันนี้ทีมสวรักเมืองไทยนะครับที่รวบรวมมาท่านสมาชิกวุฒิสภาพร้อมกับผู้ที่อยู่ในวงงานนะครับก็ได้มีโอกาสมาสนามในตำนานของประเทศไทยเรากันนะครับ สนามศุภชลาศัย วันนี้คู่ต่อกรของทีมเราก็คือ ทีมสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ซึ่งมีท่านอดีตผู้บริหารของสำนักงานอัยการสูงสุดมาร่วมทีมเล่นกับเราก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ คนในวงงานที่เกี่ยวข้องที่มีโอกาสจะได้มา ออกกำลังกายแล้วก็มาเชื่อมความสัมพันธ์กัน
เพราะฉะนั้นการที่ท่านสวและอัยการเขามีกิจกรรมสำคัญในเรื่องของการ ออกกำลังกายและเชื่อมความสัมพันธ์ทำไมตีกันอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ และเป็นการนำผมเชื่อว่าหลายๆหน่วยงานก็จะเอาตามนะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับไปเอาตามที่กระทรวงเหมือนกันครับ
วันนี้ก็เป็นฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีแล้วชื่อก็บอกแล้วว่า รักเมืองไทย นะครับเพราะนั้นมีทั้งนักการเมืองมีทั้งดารานักร้องนักแสดงมีทั้งอดีตนักบอลทีมชาติปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรี สมศักดิ์ นะครับได้มาร่วมเล่นกับเราด้วยวันนี้นะครับแล้วก็ทีมอัยการขอบคุณทางกรมศึกษาแล้วก็ทางเราก็มีหน้ากากอนามัยมามอบให้กับท่านอธิบดีนะครับเพื่อจะใช้ในกิจกรรมของ เยาวชนในการแข่งขันแล้วก็ในการออกกำลังกายของเด็กๆครับ
บรรยากาศในครั้งนี้เป็นการร่วมการออกกำลังกายของผู้บริหาร และคณะทำงานของทั้งสองทีม เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนาน ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ ทำเกมโต้กลับกันไปมา ในรูปแบบการกีฬาฟุตบอล ที่เน้นการออกกำลังเพื่อสุขภาพที่ดี ในรูปแบบทีมเวิร์กเป็นสำคัญค่ะ
ครับกิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ส่งนอกเหนือจากส่งเสริมสุขภาพแล้วนะครับ เรายังส่งเสริมความรักความสามัคคีนะครับ เพราะว่ากีฬานั้นก็ต้องบอกแล้วว่ามีกีฬาเป็นสื่อทำให้พวกเรานั้นรู้จักความรักความสามัคคีกัน วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะทีมรักเมืองไทยนะครับฉะนั้นทีมรักเมืองไทยก็เป็นทีมเขาเรียกว่า ของพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกประเทศนะฮะฉะนั้นมีอะไรกิจกรรมอะไรนี่ผมว่าทีมรักเมืองไทยคงจะเดินทางไปตลอดนะครับ รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆด้วยครับแหมวันนี้มีความสุขจริงครับขอบคุณมากครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง